สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายบนดาดฟ้านะคะ แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์นิดหน่อยนะคะ ของสปอนเซอร์ชุดเนาะ คือจริงๆแล้วอะ ไม่ได้เป็นแผนที่ต้องไปถ่ายบนดาดฟ้านะคะ เพราะมันร้อนเนาะตอนนี้คือต่อให้อากาศเย็นแต่แดดมันแรงมากนะคะ ก็จองยิมเอาไว้ช่วงเช้า6 โมงเลยกะว่าจะไม่มีคนแต่ทีนี้มันมีคนเขาเล่นอยู่ เราก็เลยหลบไปอีกมุมหนึ่งเนาะเรื่องราวคือเรากำลังแบบถ่ายรูปอยู่เนาะปรากฏว่าก็ออกกำลังกายด้วยและถ่ายรูปด้วย แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แล้วเราก็เถิบไปเขาบอกว่าเออมาเล่นเลยไหมคะเพราะเราไม่ได้เล่นจริงจังไงเราก็หลบให้เขาอะไรอย่างเงี้ยปรากฏเขาเดินมามองหน้าเราทีนึงแล้วเขาก็กระโดดข้าม คือตั้งใจก้าวข้ามกระเป๋าที่เราวางอยู่บนพื้นน่ะเป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็หันมามอง แล้วก็ไปหยิบเหมือนสเปรย์อะแอลกอฮอล์อะมาฉีดฉีดฉีดอะไรเงี้ยคือเราก็แบบ เพื่อ แต่ตอนเช้าโชคดีที่เปิดชินบัญชร9จบฟังก่อนที่จะขึ้นไป ที่ยิมอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่น่ารักเลยอะทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลยอะแบบแต่เราไม่ว่าอะไรเขาเลยนะเพราะเราพยายามจะเย็นๆแล้วก็คิดว่าเออเราเองที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะเราเองที่แบบมีถ่ายรูปซึ่งมันเป็นยิมมันควรจะออกกำลังกายไง เราก็เลยตั้งสติแล้วโอเคเราหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าก็ได้อย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์เหมือนกัน แต่ความดีงามก็คือบนดาดฟ้าอากาศดีมาก แล้วก็แบบ วิวสวยมากถ่ายรูปปังมากทำคอนเทนต์คือได้ เราก็เลยจะบอกทุกคนว่าแบบหลาย ๆ ครั้งที่มีคนถามมาว่าแบบเออเจอคนอันนี้พูดถึงเรื่องการแบบปั้นหุ่นเรื่องการฟิตหุ่นนะแล้วก็เจอคนไม่น่ารักมาแซวมาว่ามาแบบอุ้ยนี่ลดอยู่หรอไม่เห็นผอมเลย หรือว่าแบบเฮ้ยนี่กินได้เหรอเดี๋ยวอ้วนนะแล้วก็แบบหาว่าเราแบบ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานความสวยของเขาอะ beauty standard ของเขาอะ เขาก็จะแซวเขาก็จะไม่เลิกแซวเราก็อย่าไปบอกเขาว่าเราลดน้ำหนักอยู่ ให้เราทำในสิ่งที่เราทำอยู่ จนมันประสบความสำเร็จ เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะออกมาให้เขาเห็นเอง คือเขาว่าไม่ได้มาออกค่าไข่ต้ม ไม่ได้ออกค่าอกไก่ ไม่ได้ออกค่าอาหารคลีน เวย์โปรตีน หรือนมโปรตีนเต้าหู้ที่ต้องมานั่งทนกินอาหารแห้งๆอย่างเราอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ช่วยออกค่าอาหารเลย ไม่ได้ออกค่ายิม ค่ายางยืด ค่าดัมเบลอุปกรณ์ต่างๆ เขาไม่ได้ออกสักบาท ไม่ต้องให้ค่าเขาค่ะ คือเราออกเองเราลงทุนกับตัวเอง มันเป็น self investment ที่เราจะทำให้แบบเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น มีรูปร่างที่สวยขึ้น สุขภาพดี และสวยด้วยนี่คือมันเป็นอะไรที่แบบโอกาสต่างๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณอีกมากเลย อดทนทำต่อไปทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ทำให้มันยั่งยืน ไม่ต้องให้ค่าคำพูดคน สุดท้ายวันหนึ่งคุณจะขอบคุณเขา ที่เขามาแซวที่เขามาพูดจาไม่ดีหรือทำตัวไม่ดีใส่เรา เพราะว่ามันจะทำให้เราพิสูจน์เลยว่าเราก้าวผ่านมาแล้ว เราเข้มแข็งขึ้น เราก็จะมีวันที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ใกล้สิ้นปี 2021 แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความคิดที่เป็นแบบ positive แต่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ต้องโลกสวยมาก ด่าได้แต่ว่าแป๊บนึงก็กลับมา <laughs> ตั้งสติแล้วก็กลับมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือจริงๆเราไม่โกรธแล้วแหละ คือคิดถึงก็มีแวบนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ปล่อยเขาไปเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันจ้า